วันนี้เราจะไปบริจาคเลือดกันค่ะ โดยวันนี้ไม่ใช่การบริจาคเลือดแบบทั่วไปด้วย วันนี้เราจะมาร่วมกับโครงการของ Pop Mart อยากได้ลาบูบู <laughs> จริงๆแล้วมันจะคล้ายๆกับการบริจาคแบบปกติเลยค่ะ แต่ครั้งนี้เขาจะมีรางวัลพิเศษให้เรา ซึ่งร่วมกับทาง Pop Mart นั่นเอง แต่ก็มาดูกันว่าภัคพิ้งค์จะได้อะไร ตื่นเต้น โดยในการบริจาคเลือดครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการก้าวออกจาก safe zone ของภัคพิ้งค์เลย เพราะว่าจริงๆเคยบริจาคมาแล้วรอบหนึ่งค่ะ เมื่อสองปีที่แล้ว ครั้งที่แล้วเนี่ยแบบ พอบริจาคเสร็จแล้วก็เกิดอาการวูบ แล้วก็เป็นลมไปเลยแบบหน้ามืดไปเลย แล้วก็กลัวมาก ก็เลยไม่ได้บริจาคที่ไหนอีกเลย ตั้งสองปีผ่านมาแล้ว จนครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สองในชีวิตนะคะ ที่จะได้มาบริจาคเลือดให้กับคนอื่นๆค่ะ เราจะมาบริจาคกันที่สภากาชาดไทยนะคะ ที่ MRT สามย่าน ตอนนี้เราก็อยู่ MRT สามย่านแหละ เดี๋ยวเดินต่อไปอีกนิดนึง แล้วก็จะถึงค่ะ ตื่นเต้นนะแบบถึงแม้เราจะรู้ว่ามันต้องเป็นยังไงใช่ไหม แต่เราก็ยังตื่นเต้นอยู่ดี <laughs> ตอนนี้จะเป็นลมแล้ว ยังไม่บริจาคเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ ทรูนสถานสวภาสภากาชาดไทยแล้วค่ะ หลังจากที่เราเดินมาดุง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 แนะนำให้เอาร่มมาด้วยถ้ามาช่วงเวลานี้ร้อนมาก <laughs> เรานัดไปหกโมงแต่เขาให้เรามาก่อนครึ่งชั่วโมง ตอนนี้เราต้องไปถึงที่ตรงนั้นคือห้าโมงครึ่งนะคะ ไป เดี๋ยวเดินไปหาตึกสภากาชาดกัน โอเค ตอนนี้เราเดินมาถึงจุดหมายของเราแล้วนะคะ นั่นก็คือ สภากาชาดไทยตาดา ศูนย์บริจาคโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะคะ ตึกนี้ ไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันว่าต้องเป็นยังไงบ้าง ตื่นเต้น มาลงทะเบียนสี Pop Mart ขอบคุณค่ะ โอเค ตอนนี้เราจะได้ แบบฟอร์มมา ต้องกรอกตามจริงนะ ตามความจริง <laughs> ตอนนี้เรากรอกข้อมูลเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มที่เขาให้เราติ๊กถูกติ๊กผิดเนอะ เวลากรอกก็อยากให้อ่านดีๆ เพราะมันจะมีแบบท่านเคย ท่านไม่เคย <laughs> เรามันจะติ๊กผิด แล้วก็เป็นข้อมูลส่วนตัวปุ๊บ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 โอเค เดี๋ยวเราไปวัดความดันกัน ตอนนี้เรามาอยู่ จุดที่สอง ลงทะเบียน ผู้บริจาคโลหิตค่ะ ตอนนี้เราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้บัตรน้องเขียวนี้มา แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าห้องนี้เนาะ เขาน่าจะเป็นคุณหมอเขาจะมาเช็คเลือดเราอีกทีว่าเลือดเราเนี่ยเขา บริจาคได้ไหม เดี๋ยวเข้าไปเช็ค โดนเจาะที่ปลายนิ้ว เมื่อกี้เราเข้าห้องนี้ไป นี่ เจาะดูว่าค่าเลือดเราได้ไหม ไม่ได้ตัดนิ้วนะคะทุกคน แค่เจาะเฉยๆ หาไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ แล้วก็มีเลือดออกมานิดเดียว ก็คือเขาจะเจาะปลายนิ้วเราใช่ไหม แล้วเขาก็จะเอาไปตรวจค่าเลือดว่าค่าเลือดเรามันได้หรือเปล่า แล้วเขาก็จะให้นี่ด้วย ยา อืมธาตุเหล็ก เอาไว้กินวันละเม็ดให้ห้าสิบเม็ดเท่ากับกินห้าสิบวัน พอเราเจาะเลือดเสร็จเรียบร้อยเราก็ได้เข้าไปพบกับคุณหมอค่ะ คุณหมอเขาก็จะ recheck เราว่า เออเรามีบาดแผลอะไรไหม มีกินยาอะไรไหม มีผ่าตัดอะไรไหม แล้วก็เมื่อกลางวันนี้กินอะไรมาตอนกี่โมง นอนนอนกี่โมงกี่ชั่วโมงถามหมดเลย <laughs> เราก็ต้องตอบตามความจริงนะคะ เขาจะได้เช็คดีๆว่าเราเนี่ยมีคุณสมบัติพอที่จะบริจาคหรือเปล่า ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเราบริจาคไปแล้วมันจะ เอะ <laughs> อ๋อ
แล้วบอกไงตอนผู้หญิง
เกือบลืม หมอบอกว่าให้ไปกินน้ำ นี่ กินไปเลย สามถึงสี่ แก้ว <laughs> ตอนนี้เราอยู่หน้าห้องรับบริจาคโลหิต แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไป เอ่อ เจาะแคทกัน
รู้สึกไงบ้าง
โอเค ไม่เป็นไร นี่เราบริจาคเลือดเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ร่องรอยของผู้กล้า <laughs> ตอนนี้เราก็มารับขนมเนาะ เดี๋ยวเขาจะมีหลังจากบริจาคเสร็จเขาก็จะมีขนมแล้วก็น้ำให้เราเติมพลัง เราก็ต้องกินไม่งั้นเดี๋ยวเราจะวูบเนาะ แต่ขอกินแป๊บนึง กำลังหิวเลย เราต้องไปรับของที่เรา
รอคอยมานาน
ของเอ้ย เขาต้องเรียกว่าของรางวัลผู้กล้า <laughs> ขอบคุณค่ะ
รางวัลโนต้า
ตอนนี้เราก็เจาะเลือดเสร็จเรียบร้อยแล้ว บริจาคเลือดไปเรียบร้อยนี่
ร่องรอยหลักฐาน
ตาดา อันนี้ก็คือแต่เด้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  รางวัลของว่าพี่เอง รางวัลของผู้กล้าได้น้องบันนี่คริสต์มาสนะคะ
ได้อะไรมาเนี่ย
เอ่อ เอาจริงๆการบริจาคเลือดครั้งนี้รู้สึกโอเคกว่าครั้งที่แล้วอีกนะ รู้สึกว่าเราได้มาแบ่งปันอะไรเงี้ย แล้วเมื่อกี้ดู เหมือนเขาไปขึ้นจอให้เนาะว่ามีคำคำหนึ่งที่เขาพูดมาว่าแบบ กำลังมีใครสักคนที่กำลังรอสายของเราอยู่ ก็คือเหมือนเขากำลังที่จะ รอเลือดจากเรา บางคนเขาแบบ คือถึงขั้นวิกฤตแล้วอะ ถ้าเขาไม่มีเลือดเราตรงเนี้ย เขาอาจจะไม่มีชีวิตต่ออยู่บนโลกนี้เลยก็ได้ ก็เลยรู้สึกว่า อิมแพค กับเรามากๆเลย เพราะเราแบบมีจิตใจที่อยากจะอยากจะช่วยเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็รู้สึกดีมากที่ตัวเองได้ทั้งก้าวข้ามผ่าน safe zone ของตัวเอง แล้วก็ยังได้ช่วยเหลือคนอื่นอีก เป็นอะไรที่ปลื้มปิ่ม จะร้อง <laughs> ก็อยากชวนให้ทุกคนมาบริจาคเลือดมาแบ่งปัน เลือดของตัวเองจากคนที่สุขภาพแข็งแรง ก็บริจาคให้กับคนอื่นๆที่เขาต้องการจริงๆ ยังไงก็เชิญชวนทุกคนมาบริจาคเลือดกันนะคะ บ๊ายบาย